รอบสุดท้าย ผมชื่อดิว เป็นนักดนตรีอิสระ ที่ต้องเดินทางไปเล่นดนตรีตามผับ กว่าจะได้กลับก็ดึกดื่นเลยแหละครับ ซึ่งปกติแล้วผมก็จะกลับกับเพื่อนผม แต่บังเอิญวันนี้มันพาแฟนมาด้วย ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องกลับบ้านเอง แต่ช่วงเวลาที่เลิกงานมันก็ดึกมากๆเลยแหละครับ ผมจึงเดินออกมาหน้าปากซอย หวังที่จะนั่งรอรถประจำทาง หวังที่จะนั่งรอรถเมล์ นั่งอยู่นานร่วมๆครึ่งชั่วโมง ก็คิดว่านานเกินไปแล้ว ก็เลยจะเรียกแท็กซี่ครับ
อีกแป๊บเดียวรถก็มาแล้ว
ผมก็ตกใจจึงหันไปมองทางเสียงนั้น ก็เป็นยายแก่ๆคนหนึ่งมานั่งอยู่เก้าอี้ถัดไปไม่กี่ตัว อ๋อครับ ขอบคุณนะครับยาย ผมจึงตัดสินใจรอต่อไป
ไปไหนเหรอพ่อหนุ่ม
อ๋อ กลับบ้านนะครับยาย
อ๋อ โชคดีจังนะ ที่ยังทันรอบสุดท้าย ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะ
ผมก็งงๆว่าทำไมต้องระวังอะไรด้วย ก็แค่รถเมล์ แต่ก็คิดไปว่าแกคงเป็นห่วง เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ แล้วหลังจากนั้นไม่ถึง5นาที ก็มีรถเมล์สายที่ผ่านแถวบ้านผมมาจริงๆ ผมก็เตรียมตัวยืนขึ้น เดินไปข้างฟุตบาท เตรียมตัวขึ้นรถเมล์ พอรถเมล์จอด ผมก็หันไปหาคุณยายเพื่อที่จะขอบคุณแกอีกครั้ง ก็กลับไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ที่ผมแปลกใจมากกว่าก็คือ ผมเห็นศาลตายายอยู่ใกล้แถวๆนั้น ซึ่งตอนแรกๆที่ผมเดินมานั่งตรงนี้ ผมไม่ทันสังเกตมองเห็น ผมก็เลยรีบขึ้นรถเมล์ไป ตอนที่ผมเดินขึ้นรถเมล์ก็ไม่เห็นผู้โดยสารเลยแม้แต่คนเดียวครับ ผมก็คิดขึ้นมาว่า เอาล่ะ หาที่นั่งง่ายเลยแบบนี้ ผมจึงเดินหันหลังไปทางท้ายรถเมล์เพื่อจะไปนั่งที่เบาะหลังสุด จังหวะที่ผมหันหน้ากลับมาแล้วนั่งลง เฮ้ย ก็มีกระเป๋ารถเมล์ผู้หญิงมายืนอยู่ข้างหน้าผมแล้ว เป็นผู้หญิงตัวผอมบาง ใบหน้าดูซูบ จ้องมาที่ผม
ค่าโดยสารด้วยค่ะ
ผมจึงจ่ายไปตามเรทปกติทั่วไป หลังจากนั้นเขาก็ทอนเงินมา ผมก็ก้มหน้าก้มตาเก็บเงินทอน แล้วพี่เขาก็ยื่นตั๋วมาให้ผม เฮ้ยเฮ้ย สิ่งที่พี่เขายื่นมามันเป็นตั๋วที่เปื้อนไปด้วยเลือด ผมจึงปัดมือเขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ย อะไรกันคะ
ผมก็เงยหน้าไปมองเขา ตาผมถึงกับเบิกโพลงเพราะมันกลายเป็นว่า พี่กระเป๋ารถเมล์เป็นคนละคนกับที่เห็นตอนแรก ผมถึงกับนั่งอึ้งไปไม่ถูก พอมองไปรอบๆก็เห็นมีผู้โดยสารคนอื่นๆขึ้นมานั่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และกำลังหันหน้ามาทางผมด้วยสายตาที่งุนงงและสงสัย ผมที่ทำตัวไม่ถูกจึงรีบก้มไปหยิบตั๋วขึ้นมา ขอโทษครับ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วพี่กระเป๋ารถเมล์ก็เดินกลับไปหน้ารถ ผมก็พยายามกวาดสายตาอีกรอบเพื่อเช็คว่าตกลงนี่ผมตาฝาดหรือเปล่า ก็เห็นเป็นรถเมล์กำลังขับไปตามปกติ พร้อมกับมีผู้โดยสารคนอื่นๆอีกราวๆ 4-5 คน จนผมรู้สึกแน่ใจว่าทุกอย่างไม่มีอะไรแล้ว แล้วถอนหายใจ และก็นั่งต่อไปครับ แต่ผมที่ไม่ค่อยได้นั่งรถเมล์ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งถนนสายไหน ไกลจากบ้านมากไหม ก็เลยตัดสินใจเปิด GPS ขึ้นมาดูก็เห็นว่าค่อนข้างไกลจากบ้านมากพอตัวเลยแหละครับ ผมที่เห็นว่าระยะทางมันไกลจึงกะว่าจะงีบพักสายตาสักหน่อย งีบไปได้แป๊บเดียวเท่านั้น
ค่าโดยสารด้วยค่ะ
ผมลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกขนลุก มองไปรอบๆทุกคนบนรถเมล์กลับหายไปทั้งหมดอีกครั้ง แต่กลับเห็นเป็นพี่ผู้หญิงกระเป๋ารถเมล์คนแรกที่ซูบผอมมายืนก้มหน้าก้มตาอยู่ตรงหน้าประตูทางลงของรถเมล์ ผมจึงจ้องมองว่าเขาจะยืนทำอะไร ซึ่งพี่แกก็ท่าทางแปลกๆยืนส่ายไปส่ายมา แล้วสักพักเขาก็หันหน้ามาหาผม ปรากฏว่าเป็นพี่กระเป๋ารถเมล์คนแรกจริงๆครับแต่เส้นผมที่ปิดหน้าทำให้เห็นแต่ลูกตาที่จ้องมาทางผม แล้วอยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะพี่กระเป๋ารถเมล์เขาก็กระโดดพุ่งตัวทั้งตัวทะลุประตูลงไป แล้วด้วยจังหวะที่มันเร็วนั้นทำให้ความคมของเหล็กแถวๆประตูผ่าร่างของเธอจนขาดสะพายแล่ง แล้วเลือดก็ไหลพุ่งออกมาไส้ทะลักกองเต็มไปหมด เชี่ยอะไรวะเนี่ยผมตะโกนออกไปสุดเสียง
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมลืมตาขึ้นมาอีกครั้งตกใจตัวสั่น ช็อกกับภาพที่เห็น แต่ว่ารู้สึกตัวอีกที ก็เป็นแค่ผมที่ฝันไป พร้อมกับเหงื่อแตกไปทั้งตัวเลยล่ะครับ พี่กระเป๋ารถเมล์ยืนมองผมด้วยสายตากังวลเป็นห่วง ผมจึงตั้งสติ แล้วตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรครับขอโทษด้วยจริงๆนะครับ หลังจากนั้นผมจึงนั่งระแวงและนอนไม่ลงอีกเลย ผมเปิด GPS ดูระยะทางอีกครั้ง มันก็ดูจะยังเหลือเส้นทางกว่าจะถึงบ้านอีกไกลมาก ผมจึงนั่งจ้องไปข้างหน้า จนไม่นานผมก็ทำใจได้ แล้วก็รู้สึกแน่ใจแล้วว่า คงไม่มีอะไรแล้ว ก็เลยพยายามทำใจให้สบาย จนรถเมล์ก็จอดตามป้ายรถเมล์ตามปกติ ผู้โดยสารคนอื่นๆลงกันที่ป้ายนี้ทั้งหมด แล้วช่วงที่ผู้โดยสารกำลังเดินลงไปนั้น ผมก็บังเอิญมองรอดไปที่นอกหน้าต่างของรถเมล์ ก็เหลือบไปเห็นยายแก่คนหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนกับที่ผมเคยเจอมาก่อนหน้านี้ มานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ กำลังกวักมือเรียกผม ผมก็มองด้วยความที่ทั้งงง อึ้ง สับสน และก็คิดในใจว่า คนที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ใช่ยายคนเดิมจริงๆหรือเปล่า จังหวะนั้นผมไม่รู้เป็นอะไร แต่ตัดสินใจที่จะลุกขึ้น และคิดในใจไปพร้อมๆกันว่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่มาเตือนผมว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ มันไม่น่าจะใช่เหตุการณ์ปกติ จนรถเมล์กำลังจะออกวิ่งอีกครั้ง ผมจึงรีบเดินให้เร็วขึ้นเพื่อไปที่ปุ่มกด แต่ต้องหยุด เพราะผมเห็นพี่ผู้หญิงกระเป๋ารถเมล์ตัวซูบผอม มายืนก้มหน้าอยู่ตรงหน้าประตูอีกครั้ง แต่รอบนี้เป็นพี่ผู้หญิงกระเป๋ารถเมล์คนปัจจุบัน แต่ผมก็เดินต่อไปเพื่อที่จะเบี่ยงตัวหลบและลงไปให้ได้
ช่วยด้วย
ผมจึงหยุดเดินแล้วหันหน้าขึ้นมามองพี่กระเป๋ารถเมล์เฮ้ย ผมถึงกับต้องผงะถอยหลัง เพราะผมเห็นเป็นพี่กระเป๋ารถเมล์ทำท่าทีแปลกๆ หัวส่ายไปส่ายมาและมองมาที่ผม พร้อมเลือดไหลออกจากตาหูจมูกปาก แล้วเหมือนกับกำลังจะขอให้ช่วยด้วยท่าทีที่น่ากลัว แต่ในจังหวะเดียวกันนั้น รถเมล์ก็ออกตัวพอดี ทำให้ตัวของผมต้องกลิ้งไปที่ท้ายรถเมล์ พอผมตั้งตัวได้ก็หันกลับขึ้นมาเพื่อดูอีกที ก็ไม่เห็นใครอยู่แล้ว เหลือแค่คนขับที่กำลังขับตรงไปเรื่อยๆ ผมที่ตอนนี้ยืนงงอยู่กลางรถเมล์อยู่คนเดียว ก็รู้สึกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ผิดปกติแน่นอน จึงพยายามเดินไปหาพี่คนขับ เพราะต้องการจะบอกเขาว่าพี่กระเป๋ารถเมล์คนเมื่อกี้น่าจะตกรถลงไปแล้ว ผมเดินไปหน้ารถเมล์ก็โคลงเคลงไป แต่ผมก็พยายามเดินจนไปถึงเขา จึงพูดกับพี่คนขับว่า พี่ครับพี่ครับจอดก่อนจอดก่อน พี่กระเป๋ารถเมล์คนตะกี้เขาหายไปไหนไม่รู้ครับ แต่คนขับกลับไม่สนใจผมแม้แต่นิดเดียว ตั้งหน้าตั้งตาขับรถเมล์ต่อไป เหมือนว่าพี่เขาไม่ได้ยินผมแม้แต่นิดเดียว ผมจึงพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆอีกครั้ง แล้วคราวนี้ผมตัดสินใจเอื้อมมือเพื่อที่จะไปแตะที่ตัวเขา แต่มือยังไม่ทันไปถึง อยู่ๆพี่คนขับรถศีรษะเขาก็หมุนไปรอบๆ แล้วก็หักคอมาที่ผม จ้องมาที่ผมด้วยสายตาเขม็ง เชี่ย ผมตกใจมาก เพราะคนที่ผมเห็นตอนนี้ไม่ใช่พี่คนขับรถอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นกระเป๋ารถเมล์คนนั้นที่ซูบผอม ผมรีบวิ่งไปที่ท้ายรถเมล์แล้วไปหยุดอยู่ที่ประตูรถเมล์เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ผมใช้แรงทั้งหมดถีบไปที่ประตูทางออก ผมที่ได้ยินเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองในจังหวะนั้นก็ไม่สนใจ หันหน้าไปทางประตูและพยายามถีบประตูต่อไป แต่ถีบเท่าไหร่ ประตูก็ไม่เปิดออก
ทำแบบนั้นมันจะออกได้ยังไง มันต้องกระโดดออกไป
ทันทีที่ได้ยินเสียงนี้มันดังขึ้นมา แล้วมันเป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆหูผม ร่างกายของผมถึงกับต้องยืนนิ่ง เหมือนเวลารอบๆตัวของผมมันได้หยุดลงไปเลยแหละครับ รู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนมีใครมาโอบอยู่ด้านหลังของผม ผมที่ตัวสั่นขยับไปไหนไม่ได้ และต่อจากนั้นร่างที่มาเกาะอยู่ข้างหลังผม ก็ดึงผมกระโดดลงทางประตูรถเมล์แต่จังหวะนั้นผมไม่ยอม และผมก็สะบัดตัวสุดแรง จนตัวของผมหลุดออกมาได้ แล้วกลิ้งไปนอนกับพื้น ผมเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นแค่ร่างของผู้หญิงคนนั้น ร่วงลงไปโดนตัดขาดสะพายแล่งอีกครั้งต่อหน้าต่อตา พร้อมร้องด้วยเสียงของความเจ็บปวด และทุกอย่างก็กลายเป็นสีดำ
พ่อหนุ่ม ตื่นได้แล้ว
รู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนมีเสียงที่คุ้นเคย ดังเข้ามาในหูของผม และเป็นเสียงที่เหมือนผมจะได้ยินมาก่อนหน้านี้ ผมจึงลืมตาขึ้นมาก็ต้องสะดุ้ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมมองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ก็พบว่าผมยังคงนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ข้างๆศาลตายายแถวๆนั้น ผมนั่งตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงนั้นเป็นพักใหญ่เลยแหละครับ แล้วก็พยายามคิดทบทวนว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ แต่คิดอยู่นาน ก็ไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดเลยล่ะครับ รู้แค่ว่าความรู้สึกในตอนนี้มันบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างคงช่วยผมไว้ ซึ่งน่าจะเป็นศาลตายาย ผมจึงยืนขึ้น แล้วเดินไปที่ศาลตายาย แล้วก็ก้มตัวลงไหว้ศาลตายายนั้น จากนั้นก็หันมาดูนาฬิกา ก็ปาเข้าไปตี 3แล้ว ผมจึงตัดสินใจรีบเรียกแท็กซี่ให้มารับ รอไม่นานผมก็ได้กลับบ้านสักที แต่ความสงสัยในคืนนั้น มันก็ยังติดอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็คิดว่าดีแล้วครับ ที่ไม่ได้ขึ้นรถเมล์รอบสุดท้ายในคืนนั้น แล้วเพื่อนๆคนไหนบ้างล่ะครับ ที่ขึ้นรถเมล์รอบดึกกันบ้าง ก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับ